เพราะฉะนั้นการที่เราฝึกสมาธิภาวนาของเราทุกวันทุกวันนะ บางส่วนเราก็ได้เครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน บางส่วน ถ้าเราเจริญวิปัสสนาอย่างเงี้ย เราจะได้ญาณทัศนะที่แก่กล้ามากขึ้นมากขึ้น ทำสมถะเฉยๆเนี่ยจะไม่ได้ญาณทัศนะแบบนี้นะ มันเป็นสมถะมันได้แต่สงบ แต่ถ้าทำสมาธิชนิดตั้งมั่นเดินวิปัสสนาไปเรื่อยๆจิตจะได้ทั้งความสงบแล้วได้ทั้งปัญญา มันจะเกิดญาณทัศนะขึ้น เนี่ยเราค่อยๆภาวนานะมันจะได้ของดีของวิเศษ นิญาณทัศนะก็ไม่ได้เกิดตลอดเวลา แต่การที่เราภาวนาสม่ำเสมออยู่เนี่ย เราจะได้ประโยชน์อันที่สามของสมาธิภาวนา คือเราจะได้สติสัมปชัญญะ อยู่ในชีวิตนี่แหละ ไม่ได้เดินวิปัสสนาไม่ได้ทำสมถะนี่แหละ ในร่างกายขยับสติรู้จิตใจเคลื่อนไหวสติรู้ รู้อย่างรวดเร็วเลยแล้วก็ไม่หลงลืมกายไม่หลงลืมจิตใจของตัวเอง นี่เป็นผลจากการที่เราทำสมถะทำวิปัสสนามามากแล้ว สติสัมปชัญญะของเราจะดีขึ้นดีขึ้นนะ อยู่ในชีวิตธรรมดานี่ไม่ได้คิดถึงการปฏิบัติเลยนะ ร่างกายขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเนี่ยสติมันอย่างรู้ลงไปรู้เท่าทันความเคลื่อนไหว ปัญญาสอดส่องลงไปเลยตัวที่เคลื่อนไหวมันเป็นสักแต่ว่ารูป หรือจิตใจอย่างเงี้ย มันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะ สติเป็นตัวรู้ว่ามันขยับเขยื้อน ปัญญาก็อย่างรู้ลงไปเลยเออมันเขยื้อนของมันเองเว้ย มันไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ของเราหรอกมันรู้สึกของมันเองนะ เนี่ยเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นมากขึ้นนะ